สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็ พาออกมาเดิน เล่น ตามทุ่งนาเนาะครับผม ดูข้าวดูอะไรดูดูข้าวดูอะไรชมวิวไปด้วยเนาะครับผม รู้สึกรู้สึกว่าข้าวก็สวยงามเนาะครับผม สวยงามทีเดียวเลยครับผมสำหรับต้นข้าวครับผม อันนี้คือตะไคร้ ต้นตะไคร้ก็สวยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นตะไคร้อะไรนะครับผม ตะไคร้ที่เรากินนี่แหละครับผมไม่ใช่ตะไคร้หอมครับผม ป่ามันเทศครับผม ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็อยากให้ทุกท่านได้ ดูบรรยากาศ นะครับผมของวันนี้ครับผม สาระก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ก็เริ่มมีน้ำมาอีกแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากฝนไม่ตกแล้วครับผมน้ำก็แห้งเลยครับผม นี่ก็คือป่ากล้วยที่อยู่ ฝั่งบ่อครับผม นี่คือปลูกไว้ อยู่ที่สระนะครับผม ก็ไม่กี่ต้นครับผม ก็ไม่ค่อยสวยเนาะครับผมเพราะว่า เขาอยู่ห่างจากบ้านนะครับผมก็เลย ต้นเขาไม่สวยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเนาะครับผมทำไมต้นเขาถึงไม่สวยครับผม นี่ก็คือต้นมะแซวครับผม ก็เริ่มโตกันแล้วครับผมมะแซวครับผม ก็ปลูกไว้ เพื่อเขาจะมีลูกได้ กินได้รับประทานครับผม นี่ก็เป็น กระท่อม อยู่นาครับผม ห้องน้ำก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับผม ก็พามาชมบรรยากาศ ที่นาเนาะครับผม ไปต่อเรื่อยๆเลยครับผม อันนี้คือพริกชี้ฟ้าครับ ทุกท่านครับผม ปลูกใส่กระถางไว้นะครับผม นึกว่าจะไม่ได้กินนะครับผม ดกมากเลยทีเดียวครับผม ดกดกครับผม ก็มีอยู่สองต้นนะครับผมปลูกไว้ครับผม เผื่อได้เก็บกินบ้างเนาะครับผม นี่ครับผมต้นที่สองครับผมต้นนี้ก็ เริ่มจะมีลูกมีผลแล้วครับผม กอไผ่ก็ล้มลงใส่ปากข้าวเลยครับผม ก็น่าจะเก็บเกี่ยวเสร็จนู่นแหละครับผมถึงจะได้ออกครับผม ไม่งั้นก็ไม่ได้ครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านมาชม บรรยากาศนะครับผม อยู่ที่ท้องนาครับผมก็เลยพาทุกท่านมา อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็พาทุกท่านมา แวะมาดูกระท่อมอยู่ที่นาด้วยครับผม ก็ไม่ได้มานานแล้วครับผม ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ พบได้เห็นเนาะครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผมผมก็ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ